นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์รถยนต์เก๋งสีดำกำลังขับผ่านด่านตรวจมุ่งหน้าไปยังจังหวัดอุดรธานีค่ะ เจ้าหน้าที่สงสัยก็เลยเรียกให้หยุดรถ โดยมีนายนันทวัฒน์เป็นคนขับรถ แล้วก็นายอติเทพนั่งอยู่ข้างหน้าข้างคนขับนะคะ พอนายณัฐวัฒน์จอดรถเท่านั้นล่ะค่ะ เจ้าหน้าที่เขาเข้าตรวจค้นจังหวะนั้นปรากฏว่านายอติเทพนั่งอยู่ข้างคนขับเนี่ยนะคะ เปิดประตูลงจากรถแล้วก็วิ่งหนีไปเลยตอนนั้นดาบตำรวจแดนชัยพรหมาและดาบตำรวจนิรันดร์ทุมรักษาวิ่งตามไปอย่างกระชั้นชิดค่ะ ก็สามารถจับกุมตัวไว้ได้ ส่วนนายนันทวัฒน์นั้นถูกควบคุมตัวคาพวงมาลัยเลยนะคะ ตรวจค้นภายในรถไปเจอกล่องกระดาษวางอยู่บริเวณที่พักเท้าด้านหลังคนขับค่ะ ภายในซุกซ่อนยาบ้าบรรจุห่อ มีอยู่ด้วยกัน 10 ห่อก็อยู่ที่ประมาณ 56,000 เม็ดด้วยกันค่ะ
ครับจากการสอบสวนนะฮะ ทั้งสองคนเนี่ยให้การรับสารภาพว่าเคยนำยาบ้าไปส่งกับลูกค้า ที่ต่างจังหวัดแล้ว3ครั้งครับ ได้เงินครั้งละประมาณ 15,000 บาทถึง 25,000 บาท ครั้งนี้เนี่ยคือว่าเตรียมจะนำยาบ้าที่อยู่ในกล่องเนี่ยไปส่งกับลูกค้าที่หนองบัวลำพู โดยจะได้ค่าจ้าง 25,000 บาท แล้วก่อนจะออกเดินทางนะครับได้พากันเสพยาบ้ากันละคนละ2 เม็ดด้วยฮะ เบื้องต้นคือว่าตำรวจก็แจ้งข้อหานะครับร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้าไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายแล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าโดยผิดกฎหมาย แล้วก็คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองหนองคายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับหนองคายนี่จับได้มาหลายกระบวนการแล้วนะครับชื่นชมเจ้าหน้าที่หน่อยเข้มแข็งมากนะครับ
ค่ะ